อ้าว น้องบัวขี้ คืนนี้จะมาเคาท์ดาวน์กับพวกพี่เหรอจ๊ะ
ชิคนอย่างฉันเหรอจะมานั่งเขาดาวกับพวกแก พวกไทบ้านกระจอกกระจอก ฉันจะไปเขาดาวที่ผับในเมืองตามภาษาลูกคุณหนูไฮโซยะ ชิขี้เดียจ
เราออกตรวจพื้นที่ตอนเช้ามืด เห็นน้องนอนเมาอยู่ข้างถังขยะหน้าผับ เห็นแล้วทุเรศสายตาเลยพามาส่งบ้าน ว่าแต่บ้านน้องหลังไหนเหรอ ชื่อผัวให้เงินแค่นี้ทำมาโพสต์อวดนะใหญ่ทุกตา ทำเป็นอวดร่ำอวดรวย ปาติโททองเส้นเท่าแขน อวดกันเข้าไป ไม่มีใครเขาสนใจหรอก แต่ว่าเอ๊ะทำไมตาเรามันเริ่มร้อนๆบล็อกเลยมันไส้จะได้ไม่ต้องเจอภาพบาดตา
เดือนนี้ช็อต กินอาหารญี่ปุ่นกับอาหารทะเลไปก่อนนะที่รัก
ป้าน่ะ ใจดีจังเลย ซื้อทั้งลาบช้าง ทั้งยำสายลุง ทั้งไดโนเสาร์แดดเดียว กลับถึงบ้านจะกินให้หนำใจเลยอ้าวจุ้ย มาซื้อของด้วยเหรอแหมไม่มีตังค์เอ้ย รู้จักประหยัดนะ กินแต่มาม่ากับปลากระป๋อง
อุตส่าห์บล็อกมันแล้วนะ ว่าจะไม่เจออีกแล้วชาตินี้ <laughs> ฮัลโหลครับผมมีอะไรให้รับใช้ครับ
ฮัลโหลพี่นั่นมันโทรศัพท์หนูนะ หนูทำหายที่ไหนไม่รู้
อ๋อ พอดีพี่เก็บได้ เห็นมันตกใกล้ๆวิน พอดีพี่ขับวินอยู่ซอยวัดหลวงพ่อจงนี่เอง
งั้นรบกวนพี่เอามาคืนหนูได้ไหมคะ หนูทำงานเป็นแม่บ้านธนาคารสคสอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวหนูจ้าง
ไม่ต้องจ้างหรอกครับ เดี๋ยวผมส่งให้ฟรี แต่ขอถ่ายรูปลงโซเชียลเอาหน้าเอ้ย ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานประกอบการทำความดีหน่อยนะครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยเมดไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ ไปถ่ายรูปให้ข้าหน่อย เฮ้ยหมา ว้า โอ้ย ไอหมาบ้าเอ้ย
เอ้า ยิ้มหน่อยครับ จะถ่ายแล้วนะ หนึ่งสองซ้ำ
เอ๊ะ ไฟดับ อะไรวะ ค้างค่าไฟแค่แปดเดือน มายกหม้อไปซะแล้ว ใจร้ายใจดำ ไม่เห็นหัวประชาชนเลย ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณลูกค้า ทางร้านเราจะไม่ยอมให้ลูกค้าเสียเวลาแน่นอน
พู พู
อ่า กินปาก ไปกินขี้มาหรือไง อักอักอัก อักอักอัก
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ว่าไปแล้วเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะเมื่อ เสียอย่างเดียวฟันเหยินไปหน่อย ผัวขาผัวไปทำงานก่อสร้างเงินเพิ่งออก ขอเงินไปดัดฟันหน่อยสิ นะนะผัวขาขอร้องละ ทุกอย่างโอเคหมด แต่ฟันมันยังไม่เข้าที่เลยเนี่ย
ข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้ออยู่แล้วแทนที่จะมีหัวคิดไม่ต้องเสียเงินหรอกเดี๋ยวข้าดัดให้ฟรีทีนี้เข้าที่หรือยัง
โอเคเข้าที่แล้วสวยได้ด้วยตีนผัว
ผลไม้จ้าผลไม้เหี่ยวๆมันคนขายเอ้ยไม่ใช่ ผลไม้สดๆจากไร่จ้า
กินอะไรดีนะคิดไม่ออก เดี๋ยวโทรถามผัวก่อนดีกว่า ฮัลโหลผัวขาตอนนี้อยู่หน้าร้านขายผลไม้อยากกินอะไรจ๊ะ อืมอืมอืมโอเคจ้าจ้า ยายเอาเงาะสองโลจ้ะ
ได้แล้วจ้า
ยายมองหาอะไรเหรอคะ
ก็หาแว่นตาน่ะสินางโลไม่รู้เอาไว้ไหน คนแก่ก็หลงหลงลืมลืมแบบนี้แหละสายตาฝ้าฟางไม่ใส่แว่นเดี๋ยวทอนเงินไม่ถูกอีก
แว่นตาก็อยู่บนหัวยายนั่นไง หลงหลงลืมลืมนี่แหละอยากมีผัวตั้งแต่เด็ก
แม้เองก็พูดเกินไปนางหนูแฮ่แฮ่ แล้วเองมองหาอะไรเด้อเงาะก็ได้แล้วตังทอนก็ทอนให้แล้ว ทำไมยังไม่ไปอีก
ก็หาโทรศัพท์นะสิยายไม่รู้หนูเอาไว้ไหนคุยกับผัวมาตะกี้นี่เอง
อย่าตุกติกนะเว้ยอย่าทำตัวเป็นฮีโร่
เฮ้ยได้เงินมาแล้วเพ่นกันเถอะ
ขึ้นรถแล้วรีบออกไปจากที่นี่กัน ปล้นเสร็จก็ระเบิดรถทิ้งเหมือนในหนังเท่ๆ เอาเงินมาแบ่งกันแล้วเราก็จะหายตัวไปใช้ชีวิตในประเทศที่ไม่มีใครรู้จักฮ่าฮ่า
เงินอยู่ในรถลืมเอาออกมา
ว้า
รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก มามา ตะจอด
ว้า กินแกบแสบตูดอีกแล้วงวดนี้
เฮ้ยเพิ่งจะออกรางวัลเลขท้ายอย่าเพิ่งท้อ เรายังมีลุ้นรางวัลที่หนึ่งลุกขึ้นมาลุ้นต่อ
รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก บะ มี กึ่ง สำเล็บ ลูก ตะตอด
ว้า มาทั้งบนทั้งล่างเลย เจ๊เอากาแฟร้อนสองแก้ว สองแก้วยี่สิบได้ไหมเจ๊คนกันเอง
สองแก้วสามสิบนั่นแหละเจ๊คนให้ คนกันเองคนไม่เป็นคนไม่แตกกินไม่ดีดเดี๋ยวหาว่ากาแฟร้านเจ๊เป็นกาแฟปลอม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ถ้าเลือกผมผมจะบันดาลให้ทุกสิ่ง ขาดเหลืออะไรบอกผมมาได้เลย
หมู่บ้านเราขาดอยู่สองอย่างครับท่าน
ขาดอะไรครับไหนว่ามาสิ
อย่างแรกก็ถนนทางเข้าหมู่บ้านมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ชาวบ้านสัญจรลำบากเหมือนโดนตัดขาดจากโลกภายนอกเลย
โอเคเดี๋ยวแก้ปัญหาให้ ฮัลโหล ตลกมากไหมมึงไอ้ชับ เอามาใหม่ ฮัลโหลไอ้พวกลูกน้องกระจอก พวกเอ็งรีบขนย้ายอุปกรณ์การทำถนนมาที่บ้านโคกอีดุยด่วนเลยนะ มาทำถนนให้เขาดีๆ อย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องลำบาก อืมอืมโอเคโอเค มาด่วนเลย เป็นไงครับ ถ้าเลือกผม ผมดำเนินการให้ทันทีไม่ต้องรอ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปคืออะไรครับ
ที่ขาดอีกหนึ่งอย่างหมู่บ้านเราสัญญาณโทรศัพท์ยังเข้าไม่ถึงครับ ผมจะใช้เวทมนต์ทำให้เงินนี้หายไป โอมจงหายจงหาย คนดูช่วยกระพริบตาที แทนแทน หายไปแล้ว
กรี๊ดเก่งจังเลย
กระเป๋าขวาไม่มี กระเป๋าซ้ายก็ไม่มี แถมแทนเงินหายไปแล้ว อ้าว ไม่มีใครตื่นเต้นเลยเหรอ ผมใช้เวทมนต์เสกเงินให้หายได้
ให้เงินไปซื้อปลากระป๋องมาแกงใส่วุ้นเส้น เอาเงินไปซื้อขนมกินเบิดแล้วแม่นบ่ละสิกินข้าวกับอีหยังล่ะบัดนี้
เออ เออ เออ
เจ๊ผมเอาแตงโมหนึ่งซีก
ของหนูเอาบักซิดาหนึ่งลูกค่ะ
ส่วนของผมเอามะกอก เออนี่ข้าพูดอะไรผิดวะ ไอ้หมาน้อย หัวข้าถึงได้โนเช่นนี้ อุ้ยซีดฮัลโหลหวึงตอนนี้แกอยู่ไหน ฉันมารอแกตั้งนานแล้วนะ
ฉันก็ถึงตั้งนานแล้วนะจุ้ย ฉันยืนรอแกจนเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
ถึงที่ไหนทำไมไม่เห็น แกมาถูกหรือเปล่าซอยแปดสิบ ฉันยืนรอแกอยู่หน้าปากซอยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ฉันก็มายืนรอแกตรงตึกสีชมพู ที่เขาเขียนว่าซอยแปดสิบสระร้อยหนึ่งทั้งซอยทั้งสระสามร้อยยี่สิบ
แล้วไปยืนทำสากกระเบืออะไรอยู่หน้าร้านเสริมสวยล่ะ อีปึก คนรอก็รอไปเถอะโถ่เอ้ย